อุ้ย บวมเป่งเลย เอ้านึกว่าตาย เขาออกมาเล่นน้ำมาคุณผู้ชม ก็สงสัยเนาะเมื่อวานก็แมลงภู่เมา สารเคมี ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงอุ้ย เล่นน้ำอ่ะ <laughs> นะ อู้แปลกดีจัง รูเขาหรือเปล่าหรือว่าน้ำท่วมรู <laughs> นึกว่าเขาตาย บวมตุ๋ยอุ้ยนั่นนะเล่นน้ำ อืม อุ้ยไข่เต็มท้อง เขามีแต่อาบแดดอาบน้ำ อืมแปลก แมลงป่องก็เล่นน้ำ เหมือนเมาอะไรสักอย่าง เดินลักษณะนี้ไม่ใช่เล่นน้ำนั่นแหละเมา แมลงภู่บินชักเด็ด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 เมื่อวานน่ะเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิป แล้วตัวเขาบวมมากเลยเนี่ย อืม อืม น่ะ ชัดเลย อืม เมา กล้ามน้อยยิ่งพิษเยอะ ต้องเคลียร์ดู นี่เห็นไหม ให้กระปี้กระเป๋าเลย โอ้ย <laughs> ทำละลางลำลึก หมุนเป็นลูกข่างเลย มาทางนี้นะ แมลงภู่มันคงเมายาฆ่าหญ้าท่านผู้ชม ไม่รู้ใครฉีดตรงไหนแต่ว่าเหม็นมาก ดู ไม่จะดีเลยสารเคมีเนี่ย แมลงระดับแมลงภู่นี่ ยังเมาขนาดนี้ <coughs> รอดไหมเนี่ย กลิ่นแรงจังเลยยาฆ่าหญ้า ฉีดหน้าแรงเลยนะไม่รู้ หญ้าตรงไหนคงจะเป็นป่าข้าวโพด หรือว่า ป่าถั่ว นาข้าวทำนาปลังกลิ่นแรงมาก คงจะผสมยาฆ่าเพลี้ยด้วย เพราะแมลงภู่เขาก็เป็นสัตว์ตระกูลเพลี้ยเอ้าไหวไหมเอ้า ถ่ายคลิปด้วยก่อน ระบบนิเวศ เช็ดมันพยายามเช็ดอะไรออก <coughs> ไหวไหมเอ่ย โอ้ยแปลก <laughs> เออ ไหนลองสะกิดดูสิ ว่าไม่มีแรงแล้ว หมดสภาพแล้ว